สวัสดีค่ะพบกับบอนสีชลลี่ style นะคะ วันนี้นะคะชลลี่จะพาทุกคนนะคะไป ดูนะคะบอนสีเพาะเมล็ดบอนสีลูกไม้นะคะกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งบอนสีอะค่ะเขาก็จะมีวิวัฒนาการที่แบบว่า ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างชลลี่เคยเห็นเนี่ย อย่างชลลี่ซื้อเมล็ดมาปลูกใช่ไหมคะก็ขึ้นต้นมันก็จะเป็นแบบเหมือนสีเขียวๆอะทุกคนเป็นเหมือนสีเขียวๆแต่ว่าพิเศษวันนี้พาพี่มาดูเทปนี้คือพิเศษคือบอนสีนะคะ กัดสีตั้งแต่เป็นแบบต้นเบบีอะ คือแบบ เป็นแบบพอพอพอแตกออกมาแล้วคือมีสีสันเลยนะคะ ทุกคนอันนี้คือเดี๋ยวชลลี่พาไปดูนะคะ เนี่ย เสน่ห์บอนสีเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เนี่ยเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวชลลี่พาทุกคนไปดูนะคะว่าเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ ลักษณะของของตัวเมล็ดอะที่มันกัดสีตั้งแต่เด็กมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะทุกคนก็เป็นตัวอย่างนะคะ บอนสีลูกไม้นะคะ ดูชลลี่จะให้ทุกคนดูทีละแบบทีละแบบนะเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาให้ดูต้นที่แบบพอเขาเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เนี่ยสวยไหมสวยไหมคะทุกคนเนี่ยมันก็จะแบบดูสิ เอ่อคือแบบ พอโตขึ้นมาคือกัดสีอันนี้คือจากพอตที่แบบว่าไม้เมล็ดแล้วย้ายพอตมาเป็นแบบ เดี่ยวนะคะเนี่ยพอย้ายมาเขาก็กัดสีจริงๆเนี่ยกัดสีตั้งแต่ตอนที่แบบเป็นเมล็ดแล้วนะคะ พอย้ายมาเนี่ยเขาก็จะได้โตได้อย่างเต็มที่เพราะว่าไม่มีใครแย่งสารอาหารนะคะ เนี่ยสวยมากนะคะทุกคน เนี่ยนะคะ ทุกคนก็จะมีหน้าไม้ที่เป็นแบบอย่างเงี้ยเห็นไหม คือกัดสีแดงตั้งแต่เด็กสีแบบสีสดตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เนี่ยคือแบบ ปกติเนี่ยเขาจะกัดสีตอนที่เขาแบบว่าหกเดือนอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือเป็นไม้เมล็ดแล้วกัดสีเลยอะทุกคน สวยไหมคะ นี่ แล้วบางต้นก็จะเป็นสีแบบประมาณนี้นะคะ เนี่ย สีประมาณนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวชลลี่พาไปดูไปดูอีกตู้หนึ่งนะคะ ที่เขาจะมีความกัดสีเนี่ยชอบมากเลยเนี่ย ใบแบบนี้คือแบบชลลี่ชอบมากเลย ทุกคน ชอบไหมทุกคนชอบไหมเนี่ย คือมันกัดออกมาแล้วมันน้องคือสวยดีมากเลยนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตู้หนึ่งทุกคนที่แบบ ที่แบบว่าเนี่ยเป็นไม้เมล็ดนะคะ เนี่ยชลลี่จะให้ดูว่าตัวนี้คือพอเราเพาะเมล็ดอะค่ะเราก็จะหว่านลงไปในประมาณนี้ใช่ไหมคะพอเขาโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนให้เขาอยู่แบบเป็นเดี่ยวๆอะค่ะ ในพอร์ตนี้นะคะ เพื่อจะให้เขาแบบมีสารอาหารที่เต็มที่แล้วก็จะได้เจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ นี่ตัวนี้ให้ดูตัวอย่าง อย่างต้นนี้นะคะ สวยไหมคะพี่ๆสวยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูแพนกล้องให้ดู นี่ค่ะ สวยไหมทุกคน คือสวยดีมากนะคะ สวยแล้วก็ดีมากนะคะชลลี่พาไปแบบช้าๆแบบช้าๆแล้วก็ต้นสะดุดอยู่ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวชลลี่จะเอาต้นที่แบบว่าพอโตขึ้นมาแล้วให้ดูนะคะ ต้นนี้จะเป็นลูกยูเรนัสที่เป็นแบบใบกลมนะคะ สวย มีแต่คนมาตามหานะคะ ตัวนี้คือ signature มากนะคะ แต่ยังไงก็ ต้องรอนะคะ คือล็อตนี้เนี่ยคุณเมย์เขาจะแบบ เอ่อ เปิดสวนเรื่อยๆ ใครมาทันก็คือทันนะคะ เราก็จะมีการปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ ปล่อยเรื่อยๆนะคะ จะไม่ได้เปิดทีเดียวแล้วให้ทุกคนมานะคะ ก็คือเปิดทุกวันนะคะ เปิดทุกวันนะคะ ก็จะประกาศแหละว่าหน้าไม้ใหม่มาวันไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ ที่เพจบอนสีชลลี่ style หรือว่าเพจสวนวิทาวีไว้นะคะทุกคน
เดี๋ยวชลลี่พามาดูอีก อีกตู้หนึ่งนะคะ
อันนี้คือเป็นตัวที่เขาเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ ก็คือ pot ที่ชลลี่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้แหละเนี่ยเขามีการเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกระถางแบบสี่นิ้วนะคะ เป็นกระถางสี่นิ้ว ซึ่งไซส์นี้นะคะที่ถามจากคุณเมย์เนี่ยคุณเมย์บอกว่า ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์เนี่ยคือแบบต้นก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็แข็งแรง สามารถที่จะแบ่งปันได้เลยนะคะ แบบขายได้เลยนะคะ ซึ่งราคาที่สวนเนี่ยก็เป็นราคาที่แบบราคาไม่ไม่แพงนะคะ ลูกไม้ที่ราคาราคาดีนะคะ เป็นลูกไม้ราคาดีนะคะ เนี่ยตรงนี้คือ signature เขาดูสิทุกคน เป็นสีเขียวแบบพื้นเขียว แต่ว่าพื้นก็จะออกเป็นเขียวเลมอนนะเนาะ แล้วก็เม็ดกระดูกเขาเนี่ยเป็นสีสี น้ำตาลเข้ม dark dark อ่ะเนี่ย คือแบบมีสองหน้าคิดดูเนี่ยหน้าหน้าเข้มกับหน้าอ่อนอ่ะหน้าเข้มกับหน้าอ่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยคือแบบ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางนะคะ ทุกคนเนี่ยยัง สวยไหมคะเนี่ย มีความเปิดเปิดเม็ดแดงแล้วก็แบบอืมอธิบายไม่ถูกอะแต่ว่ามันสวยนะคะ มันสวยมากมันสวยสวยจริงๆนะคะ เนี่ยเราจะให้ดูอีกต้นนึงเนี่ย อันนี้คือแบบไม้เมล็ดที่แบบอายุที่แบบประมาณตั้งแต่เพาะเมล็ดเลยจนถึงวันนี้ก็ประมาณสองเดือนนะคะ เนี่ยก็ประมาณสองถึงสามเดือนนะดูสิ อะไรจะงามขนาดนี้นะคะ ทุกคนอะไรจะงามขนาดนี้ นะคะ มาเดี๋ยวชลลี่พาไปดูแบบอื่นอีกนะคะ ค่ะ ทุกคนคะอันนี้ก็จะเป็น signature ของ ของเอ่อ ไม้ล็อตที่แล้วนะคะ ที่คุณเมย์เปิดสวนนะคะ เนี่ยเดี๋ยวชลลี่ให้ดูมีฉายาที่แบบเราเรียกกันแบบให้เรียกแล้วจำง่ายๆ แล้วถามหาได้แบบ เอ่อได้ง่ายนะคะ ก็คือจะเป็น ไม้สามหน้านะคะ ไม้สามหน้าเนี่ย มันจะมีความเป็นแบบเนี่ย พอมันกัดสีแล้วว้าวไหมคะทุกคน เนี่ยสวยมากเลยนะคะ เนี่ยก่อนอื่นมันก็จะเป็นสีเขียวก่อนนะคะ สีเขียวกัดมาเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะกัดพื้นเป็นแบบสีชมพูนะคะ สีชมพูแล้วก็เม็ดแดงสด ต้นนี้สวยมาก เป็นตัวที่แบบเนี่ย พอเราบอกว่ามีคนแบบ inbox มาหา แล้วก็บอกว่าไม้สามหน้าไม้สามหน้านะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ ที่สวนนี้น่าจะแบบหมดจะหมดแล้วล่ะค่ะ หมดแล้วเหลือแบบเหลือก็เหลือแบบไม่เยอะ เหลือก็แบบว่าเป็นต้นเล็กๆที่แบบว่ารอให้พอพอพอแบ่งได้ถึงจะแบ่งนะคะเนี่ย ตัวนี้นะคะ แต่ต้นนี้คือเขาจองไว้แล้วนะคะ ทุกคนเป็นตัวอย่างให้เห็นเฉยๆนะคะ เนี่ย นี่ชลลี่ชอบมากเนี่ยสีแบบนี้นี่คือใบกลมนะคะ เนี่ยกลมเป็นถ้วยเลยนะคะต้นนี้คือใบกลมเป็นถ้วยเลยค่ะ ทุกคนแต่ว่ารออีกประมาณสองสัปดาห์นะคะ ใครยังไงก็ติดตามตามเพจนะคะข่าวสารตามเพจนะคะสวนวิทาวีนะคะ หรือว่าบอนสีชลลี่ style นะคะเนี่ย ต้นเล็กๆเองเนี่ยชลลี่เอาให้ดูเนี่ย ต้นเล็กๆมันไม่โฟกัสอ่ะต้นเล็กๆนะคะ ทุกคน สวยไหม เดี๋ยวพาไปดูอ่าบางต้นคือมันก็ลักษณะบางต้นคือเขาใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวชลลี่พาไปดูนะเนี่ยค่ะทุกคนลูกไม้ signature ลูกไม้ที่สวนนี้คือสวย อันนี้ก็คือเป็นต้นที่ล็อตที่แล้วนะคะ ที่ทางสวนเก็บไว้ซึ่งหลายๆคนก็ได้ไปนะคะ หลายๆคนก็ได้ไปอยู่นะคะ เนี่ยสวยไหมทุกคนจะมีความแบบเป็นเปื่อๆด่างๆนะคะ เป็นด่างนะคะ พื้นก็จะเป็นออกเป็นสีขาวนะคะ ต้นนี้คือสวยมากนะคะ ก็คือจริงๆเป็นเป็นแบบล็อตกับไม้เอ่อ ไม้สามหน้าละค่ะ แต่ว่าต้นนี้คือเขามีความพิเศษหน่อยนิดนึง ก็คือเขาจะออกไปทางหน้าชมพู แล้วก็ เอ่อเป็นมีความด่างๆปลายๆอะค่ะนะคะ ด่างๆนะคะ ต้นนี้คือลูกไม้ที่สวนวิทาวีนะคะ สวยมากนะคะ ต้นนี้ยังไม่มีชื่อนะคะ ถ้าทำจำนวนแล้วเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่าเอามาตั้งชื่อแล้วก็เพื่อแบ่งปันพี่ๆนะคะ อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ลูกไม้นะคะ ทุกคนมีความเป็นแบบด่างๆขาวๆวากิวนะคะ ด่างๆขาวๆวากิวนะคะ เป็นสีออกแบบโยรสชมพูนะคะ นี่คือเบบีมากๆเลยนะคะ ทุกคน สวยไหม สวยไหมพี่ๆสวยมากเลยเนาะสวยแบบละลายอ่ะสวยละลายละลายเงินในกระเป๋า <laughs> นะคะละลายเงินในกระเป๋านะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเนี่ย เนี่ยก็คืออยู่ไซส์เล็กๆอยู่เลย แต่ว่ากัดสีแต่เด็กอ่ะอ่า สวยมากแล้วก็อนาคตคือดีแน่นอนต้นนี้นะคะ เป็นล็อตล็อตนี้คือล็อตนี้จะแบบพิเศษนะคะล็อตนี้คือพิเศษมากนะคะ ทุกคน มาสวยสวยมาก ไปเดี๋ยวชิลี่พาไปดูที่มันเป็นทุกคนคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะตัวอย่างไซส์ที่แบบว่าที่พี่ๆทุกคน เอฟ ไปเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้เปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ ที่นี่ก็เปลี่ยนกระถางแล้วเช่นกันนะคะ นี่นะคะ ต้นแรกก็จะเป็นสีนมเย็นนะคะ มีหลายๆคนได้ไปนะคะ ล่าสุดนี้คือ ที่เราพยายามไลฟ์อะค่ะ ไลฟ์ก็จะมีความเป็นแบบว่าเนี่ย เป็นสีแบบนมเย็นนะคะ ต้นนี้คือเก็บไว้แล้วก็สวยมากนะคะ หลายๆคนได้ไปหลายคนเลยแหละค่ะ ทุกคนหลายๆคน แต่ว่าทุกคนจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนชอบไม่เหมือนกัน บางทีเรา present ให้ก็อาจจะแบบไม่สวยในสายตาของ แบบสวยใครสวยมันนะเนาะทุกคน อืมอย่างคุณเองที่ชอบแบบอย่างเงี้ย อืม ใบกลมนะคะ เม็ด เม็ดแดงสดนะคะ ต้นนี้ เป็นต้นที่ให้ดูตอน baby อะ baby ที่อยู่ในที่อยู่ในเอ่อ ในใน pot อะเมื่อกี้ นะคะ ที่เป็นตัวที่บอกว่าลูกยูเรนัสนะคะ ตัวนี้คือจะเป็นใบกลมนะคะ อันนี้ลงกระถางเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีออกเป็นสีชมพู สีชมพูแบบนี้ทุกคนเนี่ยทุกคนก็จะมองข้ามใช่ไหมเพราะเป็นสีชมพูตัวนี้ พอมันกัดสีออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเองนะคะ เนี่ยต้นนี้คือสวยมาก สวย สวยไหมคะทุกคน นี่ นี่ก็อีกเป็นต้นหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนะคะ เนี่ย พอกัดสีออกมาแล้วเขามีความป้าย แต่ป้ายนี้จะมองไม่เห็นใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นป้ายสีเดียวกันนะคะ ป้ายชมพูเข้ม นี่สวยมากนะคะต้นนี้คือสวยมาก ไป แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือสีชมพูพาสเทลแบบเนื้อวากิวอ่ะ เนี่ยขาวๆวากิวนะคะ เนื้อติดมัน นะคะต้นนี้คือแบบสวยมากนะคะ เนี่ย หลายคนไม่ใช่ว่าหลายแบบเยอะมากนะคะ ที่ทุกคนได้ไปเนี่ย คิดว่าน่าจะแบบสวย แล้วก็หากใครได้ไปก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ มา มาอวดกันหน่อยนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไม้เมล็ดนะคะ ไม้เมล็ดที่สวนวิทาวีนะคะ ทุกคน เนี่ยเราก็จะเปิดล็อตเนี้ยอีกประมาณสองสัปดาห์นะคะ วันนี้คือวันที่หกกุมภานะคะหกห้านะคะ อีกสองสัปดาห์ก็ประมาณวีคที่ประมาณ สิบกว่าค่ะ วันที่ประมาณสิบกว่านะคะ เราก็น่าจะเปิดล็อตใหม่แล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย ชลลี่ก็นะคะมาพาพี่ๆพามาดูแบบว่าลักษณะไม้เมล็ดที่เขามีความกัดสีตั้งแต่เด็กอะ่ะคือมันมีความสวยขนาดไหนนะคะ เอาความสวยงามมาฝากกันนะคะ ทั้งนี้ก็คือหาก พี่ๆสนใจก็ฝากติดตามเพจนะคะ บอนสีชลลี่ style นะคะ สไตล์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ ฝากสวนวิทาวีนะคะ วิทาวีด้วยนะคะ วันนี้ชลลี่ไปแล้วนะคะ แล้วก็เรามีอะไรก็เจอกันใหม่นะคะชลลี่จะอัพนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับบอนสีมาอัปเดตให้พี่ๆบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนไม้แลบอนบอนลูกไม้หรือว่าวิธีการต่างๆ ที่เกี่ยวกับการผสมการผสมเกสรหรือการเก็บเกสรต่างๆนะคะ วันนี้ชลลี่ไปแล้วขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ